สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
โฆษกกองทัพเรือพลเรือตรีวิรุดมม่วงจีน เปิดเผยว่าตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อมีชายแต่งกายในชุดพรางทหารเรือท่าทางคล้ายคนเมาก่อความวุ่นวายบนท้องถนนในพื้นที่จังหวัดกระบี่ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นพลทหารสังกัดฐานทัพเรือพังงา โดยก่อนหน้าที่จะก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายข้าราชการในกองร้อยจึงได้นำเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยทางครอบครัวได้ติดต่อหน่วยต้นสังกัดเพื่อขอนำไปรักษาตัวต่อเนื่อง โฆษกกองทัพเรือบอกว่าพลทหารคนดังกล่าวประจำการที่กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือพังงาหน่วยต้นสังกัดได้ตรวจพบว่ามีอาการผิดปกติจึงได้นำส่งโรงพยาบาลฐานทัพเรือพังงาและวินิจฉัยว่าผู้ป่วยมีอาการทางจิตเวชแต่เนื่องจากโรงพยาบาลของหน่วยไม่มีขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยทางจิตเวชจึงจะส่งโรงพยาบาลของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพหรือพื้นที่สัตหีบทำการรักษาต่อไป แต่ผู้ปกครองได้ติดต่อต้นสังกัดแจ้งว่าลูกชายเคยเข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดก่อนเข้าประจำการจึงขอรับไปรักษาต่อเนื่องที่สถานพยาบาลในภูมิลำเนาโดยหน่วยต้นสังกัดอนุญาตให้ทำการมาเยี่ยมภูมิลำเนาได้ตามชุดพัก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนเป็นข่าวและมีการเผยแพร่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ป่วยได้มารับใบลาที่หน่วยและเดินทางกลับภูมิลำเนาพร้อมกับผู้ปกครองระหว่างการเดินทางกลับเกิดอาการคลุ้มคลั่งในรถส่วนตัวหลังจากนั้นได้ออกจากรถมาก่อเหตุสร้างความวุ่นวายบนท้องถนนจนกระทั่งตำรวจได้เข้ามาระงับเหตุและนำไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจเป็นเวลา1คืนจึงได้รับการปล่อยตัวและทางผู้ปกครองได้นำตัวไปรักษาและบำบัดยาเสพติดที่ศูนย์มูลนิธิบำบัดยาเสพติดอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไป ล่าสุดในส่วนของกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือพังงาซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดได้ประสานกับบิดามารดาของผู้ป่วยเพื่อจะไปเยี่ยมอาการและให้ความช่วยเหลือครอบครัวตามที่หน่วยจะสามารถให้การช่วยเหลือได้ อีกทั้งจะมีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาและขอความเห็นชอบจากแพทย์ที่ทำการรักษาตามระเบียบเพื่อพิจารณาปลดกำลังพลผู้มีอาการป่วยทางจิตเวชเพื่อจะสามารถให้การรักษาได้อย่างเต็มที่ต่อไป โฆษกกองทัพเรือบอกว่าจากการที่มีสื่อมวลชนบางสำนักนำเสนอข่าวว่าผู้ก่อเหตุมีอาการเสพยาในค่ายทหารจนออกมาก่อเหตุและสร้างความวุ่นวายแก่ประชาชนนั้นเป็นข้อความที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวติดตามข้อเท็จจริงทั้งนี้กองทัพเรือมีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภายในหน่วยงานทหารอย่างเข้มงวดโดยผู้บัญชาการทหารเรือได้มีการกวดขันและเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานของกองทัพเรือดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังรวมถึงให้การดูแลเอาใจใส่ทหารกองประจำการซึ่งถือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของกองทัพเรือให้เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ